สวัสดีครับ ผมปาร์คจาก ZOFAIR ครับ ZOFAIR เราเป็น Travel Tech Startup ที่โฟกัสในเรื่องของการท่องเที่ยวภายในประเทศ ก่อนอื่นเลยก็อยากให้ทุกคนมารู้จักการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราจองที่พักผ่านออนไลน์ Travel Agent ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Agoda Booking dot com หรือว่า Trip dot com ที่เป็นของต่างชาติ แล้วเราก็มี Travel Blogger ครับที่คอยให้แรงบันดาลใจหรือ Inspiration ในการออกไปท่องเที่ยวต่างๆภายในประเทศของเรา แล้วเราก็มีแพลตฟอร์มทางเลือกครับที่คอยขาย voucher ต่างๆ ในประเทศของเราในการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วอะไรคือ next move ต่อไปของการท่องเที่ยวของเรานะครับ อย่างที่อื่นไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหาร เรามี food delivery อย่าง Grab เรามี mobile payment อย่าง KBank หรือ เอส ซี บี แล้ว travel ของเราล่ะครับ มีอะไรอยู่บ้าง นั่นคือคำถามที่ผมมีคำถามให้กับตัวเอง แล้วเราก็ลองมองหาปัญหาที่อยู่ใน travel industry เนี้ยว่ามีอะไรบ้าง เราแยกปัญหาออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆครับ อย่างแรกก็คือปัญหาของ accommodation ซึ่ง accommodation เนี่ยมีปัญหามาจากแพลตฟอร์มครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าแพลตฟอร์มหลักที่คนใช้ในปัจจุบันก็คือ โอ ที เอ เนี่ยทำได้เพียงแค่การจองที่พักหรือการจองห้องพัก ไม่ได้สามารถให้เขาเพิ่ม option อื่นๆเข้ามาได้ทำให้เขาสูญเสีย core value ในการพัฒนา service อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น food ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ spa หรือ activity อื่นๆ ที่เขาสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาได้ในที่พักของเขา และสุดท้ายเลยมันทำให้เกิดการแข่งขันด้านราคาทำให้เกิดไม่เกิดการ synergy กันของที่พัก ซึ่งส่งผลต่อไปที่ user ครับ user ส่วนใหญ่ก็จะมองหาแต่ราคาที่ถูกผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ พวกนั้น ซึ่งทำให้สถานที่ต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบหรือแพร่หลายเนี่ยยังไม่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น ดังนั้นเรา ZOFAIR จึงตั้งใจจะสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มแบบใหม่ ที่เป็น Lifestyle Travel Platform ที่มี สาม Core Feature หลักๆ ก็คือ หนึ่ง Inspire แล้วก็ สอง เป็น Package แล้วก็ สาม แล้วก็ Recommend นั่นคือ สาม step ที่เราจะบอกก็คือ หนึ่ง คือเราต้องการให้เขามา inspire ผ่าน Content ผ่าน Product ของเรา แล้ว สอง ก็คือเราต้องการขายที่พักที่ไม่ใช่แค่ที่พักอย่างเดียวหรือห้องพักอย่างเดียว คือมันจะต้องเป็นแพ็กเกจของ accommodation ที่เขาสามารถ add on service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น spa food หรือว่า transportation ที่เขามีอยู่ สุดท้ายเลยเราอยาก recommend สถานที่ท่องเที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆ ใกล้ที่พักของเขา ให้เขาไปทำกิจกรรมหรือใช้ประสบการณ์แบบใหม่ๆ เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆผ่านการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งพอเราวางตัวเองเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ZOFAIR เราตั้งใจครับ จะเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมต่อนักท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยให้เข้ามาสร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์มของเรา ซึ่งเมื่อมองแบบนี้แล้ว เราจะเปลี่ยนการท่องเที่ยวที่คนเนี่ยมองแต่การท่องเที่ยวในเรื่องของราคาเป็นหลัก ให้เปลี่ยนเป็นการมองท่องเที่ยวในเรื่องของคุณค่าและก็บริการมากขึ้น ซึ่ง Product ของเราเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้เป็น vertical e-commerce หรือการเป็น e-commerce ที่คอย recommend สินค้าให้เข้าเหมาะกับ season หรือ category ที่เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวนักเดินทางต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พาเขาไปสู่การจอง ซึ่งสามารถควบคุม budget เพราะเราทำให้มันเป็น flat rate ตาม season ราคาจะผันผวนตามแค่ season อย่างเดียว ไม่มีแค่การผันผวนตามวันและเวลาต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ recommend activity หรือ experience ต่างๆ แบบใหม่ๆ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยให้กับเขาเพื่อให้เขาสามารถรู้เป้าหมายของเขาได้ว่าเขาจะไปทำอะไร แล้วไปแล้วได้อะไร ซึ่งเมื่อมองแบบนี้เนี่ยตอนนี้เราเริ่มเริ่มทำงานไปแล้วครับ ปัจจุบันเรามี accommodation ที่เป็น partner เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย accommodation ภายในประเทศของเรา เราเริ่มทดลองการเป็น partner กับ airline ของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง airline หรือคือ Thai Smile และเราก็ยังมี activity กับ experience แล้วก็ workshop เนี่ยที่เป็น partner กับเราเนี่ยมากกว่า สามสิบ ที่ ซึ่งเป้าหมายของเราคือเราต้องการให้ value proposition ของเขาอย่างชัดเจนครับ เราต้องการทำ flat rate ให้คนเนี่ยไม่กังวลเรื่องราคาอีกต่อไป สามารถควบคุม budget ได้ เราต้องการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับ accommodation เราต้องการ inform แล้วก็ inspire นักท่องเที่ยวให้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุข แล้วก็สามารถรู้จุดมุ่งหมายของการเดินทางของตัวเองได้ สุดท้ายเลยเราอยากให้บริการของคนไทยก็คือเราต้องการทำ seamless connection ทั้งออนไลน์ to offline แล้วก็ offline to online ให้อย่างครบวงจร ซึ่งเมื่อเรามองแบบนี้แล้วสำหรับ revenue stream ของเราก็คือ commission advertising แล้วก็ บี ทู บี คือเราเก็บทุกๆ commission เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีการทำ advertising ให้กับโรงแรม แล้วเราก็จับมือ partner บี ทู บี ในการขาย Big Lot โดยการรวมโรงแรมในแต่ละ location เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดการ synergy กันครับ เมื่อเรามองแบบนี้เนี่ย ZOFAIR เรามอง market size อยู่ที่ domestic trip เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านทริปครับ ใน หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านทริปเนี่ยมี เก้าสิบเก้า ล้านทริปที่เป็น online booking เราต้องการกิน market share อยู่ที่ สี่ ล้านทริปหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของ market นะครับ ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยเรา predict ว่าเราจะได้ เก้าหมื่น ทริปเนี่ยในภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะสามารถ generate รายได้ให้เราเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับสำหรับ ZOFAIR เราต้องการมุ่งมั่นที่จะให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันง่ายเหมือนกับการดูซีรีส์ใน Netflix เหมือนการสั่งอาหารภายใน Grab Food หรือการซื้อของผ่าน Lazada มาจอยกับเรากันนะครับ ขอบคุณครับ